สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำรามาถึงตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จากตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นนะคะ ต้นนี้ก็น่าสนใจ ว่านเสน่ห์จันหอม หัวเหมือนหัวเปาะ ใบเหมือนใบกุ้ยช่าย หอมทั้งหัวหอมทั้งใบทั้งต้นราก ว่านชนิดนี้อยากรู้ว่าเป็นเสน่ห์จันหอมจริงหรือไม่ ให้เอาใบว่านนี้มาขยี้บนฝ่ามือฝ่ามือ หอมถึงหลังมือ ว่านชนิดนี้ปลูกไว้ตามร้านค้า หรือเด็ดใบใส่กระจาดไปขายของดีวิเศษนัก คือต้นเนี้ยค่ะ ปัจจุบันเนี้ยก็จะเล่นตัวว่านน้ำเล็ก ซึ่งก็มีกลิ่นหอมในลักษณะของ เสน่ห์จันทร์เหมือนกันนะคะ คือว่านน้ำใหญ่กับว่านน้ำเล็กนี้จะเป็นคนละกลิ่นกันเลย ว่านน้ำปกติหรือว่านน้ำใหญ่เนี่ย กลิ่นเขาก็ออกไปทางยาสมุนไพรนะคะ เหมือนกับมีกลิ่นฉุนร้อน แต่ว่าว่านน้ำเล็กเนี่ยกลิ่นเขาจะไปหอมแบบ ทางเป็น เหมือนว่านมงคล ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจ ว่ามันมันจะใช่หรือมันจะไม่ใช่นะคะ แต่ว่า ปัจจุบันก็มีการเล่นหากัน คือเอาว่านว่านน้ำเล็กเป็นว่านเสน่ห์จันหอม เดี๋ยวเราจะพาไปดู ก็คือต้นนี้นะคะ ก็ลองพิจารณากันดู คือใบหอมไหมหอมจริง นะคะ เป็นอะไรที่ใบหอม ชัด ส่วนเงารากเขาก็จะเหมือนกันกับว่านน้ำใหญ่ ใบเองก็เหมือนว่านน้ำใหญ่ แต่มีขนาดที่ย่อส่วน เล็กกว่ากันหลายเท่านะคะ ก็คือเป็นต้นนี้ ถ้าผิดถูกยังไงก็ฝากท่านผู้รู้ช่วยพิจารณาหรือวิเคราะห์ด้วยกันนะคะว่า ว่านน้ำเล็กใช่ว่านเสน่ห์จันหอมที่พูดถึงในตำราโบราณหรือไม่ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ